สวัสดีค่ะสำหรับลูกๆนะคะที่ไปโรงเรียนแล้วนะคะ ปัญหาหนึ่งนะคะที่พบประจำเลยก็คือในเรื่องของของใช้ส่วนตัวนะคะ นี่ค่ะ แล้วของใช้ส่วนตัวที่แม่โก้จะมาแชร์ในวันนี้ก็คือ กระติกน้ำค่ะนะคะ ทีนี้กระติกน้ำเนี่ยมิกกี้จะมีปัญหาหนึ่งสองปัญหา ปัญหาที่หนึ่งก็คือลืมค่ะ ลืมไว้ที่ห้องนะคะ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้งานนะคะ การใช้งานยังไงก็คือปิดไม่สนิทค่ะนะคะ หรือใช้ลำบากนะคะ ส่วนเรื่องที่สามก็เป็นเรื่องของการนำกลับบ้านแล้วหกในกระเป๋าค่ะ แล้วกระเป๋าเปียกแฉะมาเลยค่ะนะคะ แล้วถ้าไม่มีกระเป๋าสำรองจะเกิดอะไรขึ้น กว่าจะแห้ง โอกาสที่แห้งน้อยมาก เพราะกว่าจะกลับถึงบ้านก็หกโมงครึ่งนะคะ ที่บ้านก็เลยต้องมีกระเป๋านักเรียนสำรองด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาในเรื่องของกระติกต่อค่ะนะคะ กระติกน้ำถ้าเป็นในลักษณะอ่าฝากว้างๆแบบนี้นะคะอ่า ข้อเสียนะคะ แล้วปัญหาที่ลูกพบก็คือด้วยความที่ปากกว้างนะคะ เวลาลูกปิดฝาเนี่ยนะคะ มิกกี้จะมีปัญหากล้ามเนื้อมือนะคะ โอกาสที่จะกดให้สนิทอะรอบอะ ก็น้อยนะคะ บางทีอาจจะกดอ่าด้านใดด้านหนึ่งให้สนิท แต่ด้านนี้จะเผยอนะคะทำให้หกในกระเป๋านักเรียนนะคะ วิธีการแก้ปัญหาของแมคโก้ก็คือว่าแมคโก้จะใช้นะคะกระติกน้ำแบบนี้ค่ะนะคะ คือตรงนี้โอกาสที่ลูกจะแกะ ยากแน่นอนขนาดแม่โก้ยังยังรู้สึกว่าแน่นมือเลยนะคะ ทีนี้ค่ะเห็นไหมคะ จากการที่โอกาสที่จะหกนะคะ จากฝากระติกที่กว้างๆก็นี่ค่ะ โอกาสหกนะคะ มีน้อยนะคะ ข้อที่หนึ่งตรงนี้เราลองแลลองกดดูนะคะ รู้สึกว่าแน่นเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ก็จะเป็นปากในลักษณะนี้ ข้อดีของกระติกในลักษณะนี้ก็คือหนึ่งค่ะนะคะ โอกาสนะคะ ที่จะหก ถ้าถามว่าหก มันก็เป็นปริมาณน้ำที่ออกมาน้อยกว่าก็ดูสิคะ นี่น้ำที่ออกจากตรงนี้กับน้ำที่ออกจากกว้างๆแบบนี้เห็นไหมคะ ในเรื่องของการถ้าหกขึ้นมาจริงๆ น้ำก็จะหกได้ปริมาณที่น้อยกว่านะคะ ทีนี้อ่า ถ้าเกิดนะคะ เป็นกระติกที่กว้างๆอ่าแล้วลูกเรานั่งทานข้าวหรืออยู่ที่ห้องเรียนนะคะ กระติกเปิดลักษณะนี้ เกิดมือไปปัดหกเห็นไหมคะ น้ำออกมาอย่างนี้เลยค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระติกลักษณะนี้ เกิดกรณีที่ลูกดื่มน้ำอยู่แล้วฝาเป็นลักษณะนี้เปิดไว้ แล้วเกิดมือลูกไปปัดปุ๊บ เห็นไหมคะ โอกาสที่น้ำหกนะคะ ปริมาณก็จะน้อยกว่านะคะ ทีนี้ข้อดีของกระติกแบบนี้ ทีนี้ เทคนิคนะคะ ในลักษณะของลูกเรานะคะที่เป็นเด็กพิเศษนะคะ หรือไม่พิเศษก็แล้วแต่นะคะ เวลาเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไร เช่นเปลี่ยนกระติกน้ำหรืออะไรก็ตามบอกลูกนิดนึงนะคะว่ามิกกี้ครับ กระติกของมิกกี้เปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะอ่าบอกครั้งที่หนึ่งไม่พอ บอกครั้งที่สองพร้อมให้ลูกลองทำอืมสมมุติลูกกินข้าวที่บ้านก็เปลี่ยนจากแก้วน้ำเลยค่ะเป็นกระติกตัวนี้ค่ะแล้วก็วางไว้นะคะแล้วให้ลูกหัดใช้ก่อนค่ะนะคะหัดใช้ให้คล่องเลยค่ะนะคะนี่ค่ะก็ลองให้มิกกี้เปิดดูแล้วลองให้มิกกี้ปิดสรุปแล้วค่ะพอน้องมิกกี้ปิดปั๊บค่ะไม่กดเห็นไหมคะลูกแค่วางมือแบบนี้เองนะคะเราก็บอกให้ลูกกดลงไปครับลูกเดี๋ยวน้ำหกนะคะแล้วก็เทน้ำให้ลูกดูเลยค่ะนะคะว่าเนี่ยน้ำมันหกนะคะแต่การเทน้ำเนี่ยก็เป็นอีกสองมุมนะคะถ้าเกิดว่าลูกนึกสนุกแล้วอยากเล่นขึ้นมาแล้วไปนั่งเทบนห้องทีนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะว่าจะสมควรที่จะสอนลูกในเรื่องของน้ำหกหรือเปล่าแต่ของน้องมิกกี้เนี่ยก็แม่โก้ก็สอนนะคะว่าถ้ามันหกแล้วมันเปียกก็คือว่าลาดให้ลูกดูเลยค่ะว่ากางเกงลูกเปียกลูกไม่มีเปลี่ยนนะก็ทำให้ลูกดูนะคะหลังจากนั้นน้องก็พอปิดปุ๊บก็กดกึ๊บปิดปุ๊บแล้วก็กดกึ๊บนะคะอ่าเทสในเรื่องของการเปิดปิดแล้วแค่นั้นยังไม่พอค่ะให้ดื่มให้คุณแม่ดูเลยค่ะเพราะว่าในลักษณะของปากลูกกับตรงเนี้ย การไหลของน้ำแล้วลูกอ่ะดื่มน้ำสะดวกไหมสรุปแล้วทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะแต่แม่โก้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปซื้อกระติกให้เหมือนแม่โก้เป๊ะๆเลยนะคะแค่บอกว่ากระติกในลักษณะนี้นะคะแล้วที่สำคัญเวลาเขียนชื่อนะคะอ่ะเอาอ่าลักษณะการวางกระติกน้ำในห้องเด็กนักเรียนเนี่ยก็ครูจะมีตะกร้านะคะสำหรับน้องมิกกี้จะมีตะกร้าแล้วให้เด็กนักเรียนอ่ะวางกระติกน้ำแต่ด้วยความที่อ่าเด็กอ่ะหลายคนแล้วมาต้องมาหยิบในตะกร้าเดียวกันแล้วหลากหลายแล้วต้องหยิบด้วยความรวดเร็วนะคะใครก็อยากจะดื่มน้ำในเวลาเดียวกันใช่ไหมคะ ก็เวลาเขียนชื่อแม่โก้จะเขียนชื่อตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะอ่าเขียนตรงนี้เพื่ออะไรเพราะว่ากระติกน้ำเวลาตั้งแบบนี้เวลาลูกเรามองจะมองมุมนี้ใช่ไหมคะก็ต้องมามองด้านฝานะคะก่อนหน้านี้แม่โก้เขียนด้านข้างค่ะเขียนตัวใหญ่ๆแต่มีอยู่วันนึงตอนที่ยังไม่มีช่วงโควิดเรามีโอกาสได้ไปรับลูกเราก็เห็นค่ะว่ากระติกน้ำลูกเราวางในลักษณะนี้อ้าวก็ก้มมองดูโอ้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะก็กระติกน้ำแนวเดียวกันหมดเลยก็เลยแก้ปัญหานะคะโดยการเขียนชื่อลูกด้านบนฝานะคะแต่ถ้าเกิดว่าชื่อลูกยาวหรือมีลักษณะคล้ายๆกันกับเด็กคนอื่นแล้วลูกเรายังจำชื่อไม่ได้นะคะให้ใส่ตัวเลขนะคะอย่างน้องมิกกี้เนี่ยเลขที่ห้าของใช้ของน้องมิกกี้อ่ะแม่โก้ก็จะเขียนเลขห้านะคะแต่ตอนนี้น้องจำชื่อตัวเองได้แล้วแม่โก้ก็เลยใส่เป็นชื่อน้องมิกกี้ไว้ด้านบนฝากระติกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องเล็กๆแค่นี้ค่ะอย่ามองข้ามนะคะช่วยลูกนะคะอ่าให้ไม่มีปัญหาในเรื่องของกระติกน้ำค่ะเพราะฉะนั้นค่ะลองกลับไปสังเกตกระติกน้ำลูกๆที่บ้านดูนะคะแล้วลองนำเทคนิคแม่โก้ไปใช้นะคะสวัสดีค่ะ